สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับอิ๋วโครเชต์ by หูกระเป๋าถัก Rima Handmade นะคะ วันนี้นะคะอิ๋วก็จะมาใส่หูถัก แบบนี้นะคะ หูถักระบายพัดเล็ก 2 ชั้น อันนี้อิ๋วใส่ไว้แล้ว 1 ข้างนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อจากทางร้านไปเดี๋ยวมาดูวิธีการใส่ ใส่ยังไงจัดยังไงให้สวยนะคะ วิธีการใส่นะคะ เราจะเริ่มจากการรูดซิป จะเห็นได้ว่ามีทั้งซิปและกระดุมมุกนะคะ เราจะเริ่มรูดซิปกันก่อน รูดซิปเหมือนรูดซิปเสื้อกันหนาวเนี่ยแล้วนะคะ จับดันให้ชิดเลยนะคะ ในส่วนของซิปนะคะ ก็จะหุ้ม คาวไฮหุ้มหูนะคะ แล้วส่วนระบายเนี่ยก็จะมาหุ้มในส่วนของ ห่วงอะไหล่ตรงนี้นะคะ อะไหล่โลหะตรงนี้ ตรงนี้เราก็จัดนะคะ รูดจัดสาย ตรงไหนที่ยังไม่เรียบร้อยเราก็จัดให้สวยนะคะ รูดได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเสียหายนะคะ เราใช้ไหมคอตตอนเกรดพรีเมียมอย่างดีนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็มาติดกระดุมด้านหลัง ถ้าเราไม่ติดนะคะ ก็คือจะเป็นแบบบานๆแบบนี้เนาะ แต่ถ้าเราติดไว้ เราก็จะสามารถล็อก ระบาย ให้เป็นแบบนี้นะคะ ติดง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ พอเราติดเสร็จแล้วเราก็มาจัดนะคะ ถ้าเราใส่หูถักแบบมีระบาย เราก็ต้องคอยหมั่นจัดให้เขาเข้าที่สวยงามนะคะ แต่ถ้าใครชอบแบบ เรียบๆไม่มีระบาย อันนี้ก็จะ ไม่ต้องยุ่งยากนะคะ นี่อันนี้ก็ใส่ สองข้าง แล้วก็จะมี ไหมหุ้มอะไหล่นะคะ รุ่นนี้เป็นสปีดี้ที่ไม่มีสายสะพายก็จะมีอะไหล่เป็น ไหมหุ้มกุญแจนะคะ แล้วก็ไหมหุ้มซิปใบไม้ แต่ถ้าใครมีสปีดี้ บันเดเรียนะคะ อันนั้นก็สามารถสั่งถักได้เหมือนกันนะคะ ก็จะมีซิปเล็ก 2 ชิ้น มีไหมหุ้มกุญแจไหมหุ้มห่วง ไหมหุ้มสายสะพายนะคะ หรือว่าถ้าใครใช้แบรนด์อื่น ยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นก็สามารถสั่งถักได้เหมือนกันนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นวิธีใส่ง่ายๆนะคะสำหรับหูกระเป๋าถัก ของทางร้านเรานะคะแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้อิ๋วก็ฝากไว้เท่านี้นะคะฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ วันหน้าอิ๋วมีคลิปอะไรมาอัปเดตใหม่ๆก็จะได้ไปแจ้งเตือนที่ทุกคนนะคะฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะอิ๋วลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ